ก็กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบผม NTC นักยูทูปมือใหม่นะครับวันนี้มาอยู่กับเกม สาวถ้ำเหมือนเดิมนะครับมาด้วยงบเยอะหน่อยนะได้มาจากเกมที่แล้วนะ มาจะมาจัด bet 100เลยหมุนเองนะแบบเทอร์โบ ไป เฮ้ยลงเร็วเลยเปล่าว่าไงมาดีหนุ่ม ไป10แถวแรก Just like that
DJ Cocktail.
เคดอกนี้10ช่องแรก เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ยเจเต็มแถวรู้เรื่องครับ เอาสีเขียวรู้เรื่องดิ สีฟ้าช่องแรก ตามสั่งเปลี่ยนเป็นอะไร เอาเป็นชมพูข้างบนอยู่เอาได้เจต่ออย่างนี้ เป็นเคต่อเป็น Y รู้เรื่องไปดิครับดอกนี้ รู้เรื่องดี Y 2แถวว่าไงเอาสีแดงรู้เรื่องไปดิครับดอกนี้ 18,270 บาทนะครับ คอมโบเดียวอะไงรู้เรื่อง ได้เล่นอะ พอได้เลยนะครับในดอกนี้ 23,430 บาทนะครับ ยังไงดีทุนมา 6,000 บาทนะ บวกแค่นี้ก็ รู้เรื่องหนุ่มเบื้องแล้วนะ ก็ ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ดีกว่าครับไม่ไปต่อแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ